ก็หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่เจ็ดสี่ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ฐานไม้บ้านเมืองเครื่องตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานี่ครับ มีหมู่บ้านบริวารเขตรับผิดชอบทั้งหมดจำนวนห้าหกหมู่บ้านนะครับ คือบ้านเปิ้งเครื่องบ้านชินะคะบ้าน คุยเคอะบ้านคุยตาบ้านกุลตอนะครับสำหรับบ้านเปิ้งเครื่องนะครับที่เหนือ ที่เหนือจะติดกับบ้านกุลตอนะครับและบ้านนุโพถัดไปนะครับ ทิศตะวันออกนะครับก็ติดกับบ้านกุยตะคุยเคอะนะครับ ทิศใต้ก็จะติดกับบ้านมอตะลัวทิศตะวันตกก็จะนะเป็นอาณาเขตของประเทศพม่านะครับประเทศพม่านะครับตามแนวชายแดนเลาะมาครับ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและผีนะครับพุทธและผี มีผู้ใหญ่บ้าน ครับขึ้นอยู่กับหมู่ที่เก้าตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ จำนวนประชากรสำหรับหมู่บ้านเมืองเครื่องมีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนนะครับ หลังคาครอบเจ็ดสิบหลังคาครอบครัวนะครับ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า
เป็นกะเหรี่ยงหมดเลยใช่ไหม
เป็นกะเหรี่ยงและเป็นคนไทยเหนือส่วนหนึ่งครับ ที่จังหวัดบ้านเครื่องเราที่มีทั้งหมดห้าภาษานะครับคือภาษาภาษาไทยภาคกลางไทยเหนือ ลาว กะเหรี่ยงน้ำกะเหรี่ยงดอยมอญนะครับ แล้วมีภาษาคือภาษาตองโซ่นะครับ
บ้านเปิงเคิง ปลายเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผม โจ๋ย ผู้กองแดง และคณะ ได้พาตัวเองวกกลับย้อนเข้ามาสู่เขตแดนอีกครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านแห่งนี้ ถือได้ว่ามันเกือบจะเป็นจุด checkpoint ตรงระยะกึ่งกลางของเส้นทางสายนิรนาม ที่พวกเราบากบั่นเดินทางกันมาตั้งแต่เช้าเมื่อวาน การได้หยุดพักสัมผัสกับหมู่บ้านเล็กๆอันสงบเงียบริมพรมแดนตะวันตก ซึ่งซุกตัวอยู่ท่ามกลางโอบล้อมแห่งขุนเขา ปลายเทือกถนนธงชัยแห่งนี้ ทำให้ในส่วนลึกของผม กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูกเกิดขึ้น มันเหมือนกับการค่อยๆย้อนพลิกอ่าน ทบทวนบทบันทึกการเดินทางเพื่อค้นหาสัจธรรมอะไรบางอย่างซึ่งยากแก่การเข้าใจ เพราะชีวิตและเรื่องราวที่ปรากฏขึ้นในระหว่างเส้นทางนิรนามสายนี้ มันทำให้เกิดความรู้สึกแน่นหนายิ่งขึ้นว่า ความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ ลัทธิ และความเชื่อถือทางการเมือง บ่อยครั้งมันก็คือตัวต้นเหตุ ที่เฝ้าคอยกัดกร่อนทำลายสันติภาพระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง และกลายเป็นบาดแผลแห่งความเจ็บปวด ซึ่งฝังจมลึกอยู่ในจิตใจผู้คน และทั้งๆที่รู้แต่มันก็ยังคงดำเนินของมันไปอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความบอบบางละเอียดอ่อน และอ่อนไหวเกินกว่าจะกระทบกระทั่งกันในบางขณะ จนรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่ยากแก่การเข้าใจสำหรับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปแล้วสำหรับในวันนี้ ผมจึงได้เพียงแต่หวังว่า ภาพของหญิงสาวและเด็กน้อยบ้านป่าตรงริมลำห้วยกั้นแบ่งพรมแดนซึ่งเราบังเอิญไปพบเข้านี้ พวกเขาคงไม่ได้ระหกระเหินหนีภัยแห่งความขัดแย้งมา และเธอ คงไม่เฝ้ารันทด ห่วงหาถึงสามีผู้จากไปเป็นนักรบอยู่แนวหน้า หรือคงไม่ได้กำลังกล้ำกลืนอยู่กับความปวดร้าวสาหัส ที่ลูกชายต้องถูกเกณฑ์ไปตั้งแต่วัยนมยังไม่ทันแตกพาน และนั่นเป็นเพียงบันทึกบางส่วนเสี้ยว จากเส้นทางสายนิรนาม ระหว่างปลายเทือกถนนธงชัย ต่อต้นทิวตะนาวศรี ที่รายการส่องโลกบันทึกกลับมาในเที่ยวนี้
ไม่อยู่นะพี่แจ๊ค
ระหว่างช่วงวาระแห่งรอยต่อของปลายฤดูร้อนซึ่งกำลังจะย่างก้าวเข้าสู่ต้นฤดูฝน หยาดพิรุณยามหัวฤดูกาล ได้เริ่มพรายพร่างโปรยปรายติดต่อกันมา อย่างน้อยก็ สามสี่ วัน ก่อนหน้าที่ผมกับโจ๋ยจะเดินทางในช่วงเวลาเช่นนี้สำหรับนักเดินทาง เราต่างรู้ซึ้งกันดีว่า เส้นทางที่นิรนามเกือบทุกสาย มันกำลังจะเริ่มกลายเป็นทางวิบากสายโหดในเวลาอีกไม่ช้าไม่นานข้างหน้า และคงไม่มีใครคิดอยากเดินทางผ่านมันโดยไม่จำเป็น แต่กับขบวนรถสามคัน ที่พากันแล่นเรียงแถวเกาะกลุ่มกันออกมาจากตัวเมืองอุ้มผางตั้งแต่ก่อนดวงอาทิตย์จะทำมุมพ้นยอดทิวไม้ กลับดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรกับกฎเกณฑ์ข้อนี้มากนัก ต่างพากันมุ่งหน้าคลำไปตามทางเถื่อน ทั้งที่ความจริงแล้ว ไม่มีผู้ใดในคณะเคยล่วงล้ำลึกเข้าไปพ้นเกินกว่าหมู่บ้านสุดท้ายซึ่งอยู่ข้างหน้า และสิ่งที่น่าจะเรียกว่าท้าทายที่สุดก็คือ การไม่มีแม้แต่กระทั่งคนนำทาง จุดเริ่มต้นของการเดินทางทริปนี้ เรารู้กันแต่เพียงว่า ตรงแนวตะเข็บชายแดนตะวันตก ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของปลายเทือกถนนธงชัย ต่อกับต้นทิวตะนาวศรีนั้น มีเส้นทางอยู่อย่างน้อยก็หนึ่งสาย ที่สามารถเชื่อมระหว่างอุ้มผางกับเมืองกาญได้
ประมาณสามสิบห้า
จากข้อมูลเพียงแค่นั้น ผมก็ถูกกำหนดให้ร่วมทีม เพราะสำหรับโจ๋ยบางจาก ดูเหมือนเพียงเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วต่อการจะเริ่มต้นค้นหาบันทึกเรื่องราวหน้าต่อไปให้กับรายการส่องโลกทริปนี้นอกจากเพื่อนเก่าอย่างผู้กองแดงแล้ว เรายังได้เพื่อนผู้ชอบความท้าทาย อย่างนายกเทศมนตรีและคหบดีเมืองแม่สอดอย่างคุณกมลกับสหายสมทบร่วมทางไปด้วย ผู้กองแดงผู้ถูกอุปโลกยกเป็นคนนำขบวนการคลำทางสายนี้ให้ความคิดว่า เขามั่นใจว่าเส้นทางนิรนามซึ่งเราจะสำรวจกันนั้น มันน่าจะเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านบ้านกล้อทอ แล้วตัดผ่านออกไปสู่ตลาดมืดตรงแนวตะเข็บพรมแดน จากความคิดนี้เองทำให้ผู้กองคิดถึงใครคนหนึ่งที่น่าจะให้รายละเอียดกับคณะของเราได้ชัดเจนที่สุด และถ้าโชคดี เราน่าจะได้พบกับเขาคนนั้นที่บ้านกล้อทอ แต่โชคเราไม่ดีนัก เพราะที่บ้านกล้อทอชุมชนกะเหรี่ยงริมสายน้ำแม่จัน เราคลาดกับบุคคลผู้ที่ผู้กองแดงตั้งความหวังว่าจะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการผ่านเส้นทางนิรนามสายนี้เพียงวันเดียว ครับที่เราต้องให้ความสำคัญกับบุคคลคนนี้ เพราะในเขตแดนนิรนามทางตะวันตกนอกแผ่นดินไทย เขาคือประกาศสิทธิสำคัญอีกผู้หนึ่งรองจากนายพลโบโจ และมีอำนาจเด็ดขาดนับตั้งแต่นอกแนวตะเข็บอำเภอพบพระจังหวัดตาก ขนานไปจนจรดแนวตะนาวศรีใต้จังหวัดกาญจนบุรีลงไป ซึ่งนั่นย่อมต้องถือว่าการได้พบปะสอบถามอะไรบางอย่างจากเขา คือใบผ่านที่จะเป็นอย่างยิ่งสำหรับความปลอดภัยในการสำรวจเส้นทางสายนิรนามที่เราต้องการ พวกเราทั้งหมดตัดสินใจมุ่งหน้าสู่ตะวันตกต่อลึกเข้าไป และผ่านออกนอกเขตแดนโดยไม่มีรายละเอียดอะไรคืบหน้า นอกจากตั้งความหวังกันใหม่ว่า คงจะทันได้พบกับใครคนนั้นที่ตลาดมืด จากแนวเขตพรมแดนออกไปไม่ไกลนัก ด่านตรวจของกองกำลังนิรนาม ก็ตั้งตระหง่านอยู่ปากทางเข้าสู่ตลาดมืด แต่กระนั้นมันก็เปิดกว้างโดยที่ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมายนักกับรถซึ่งสัญจรผ่านเข้าออก เพราะที่นี่คือหมู่บ้านสำคัญหัวใจแห่งการค้าขายในดินแดนแถบนี้ เนื่องจากสินค้าอุปโภคบริโภคเกือบทั้งหมด จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยผ่านจากแผ่นดินอีกฝั่ง และโดยปกตินอกจากพ่อค้าหรือผู้มีความจำเป็นเท่านั้น ถึงจะคิดเข้ามายังที่แห่งนี้ คณะของเราจึงผ่านไปได้ด้วยเพียงการส่งรอยยิ้มและพยักหน้าทักทายเป็นใบผ่านทาง อีกสักครู่ เราจะนำท่านไปชมกันว่าตลาดมืดบนเส้นทางสายนี้มันคืออะไร ถัดจากตัวด่านออกไป เป็นบ้านเรือนสภาพปลูกสร้างง่ายๆมองดูไม่ถาวรนัก แต่มันก็บ่งบอกให้ผู้ผ่านไปมารู้ได้ว่าชุมชนแห่งนี้ก็คือตลาดใหญ่ เพราะบ้านเรือนแทบทุกหลังซึ่งขนาบเรียงรายสองข้างทาง ต่างก็แปลงสภาพเป็นร้านย่อมๆชีวิตที่นี่จึงดูคึกคักกว่าหมู่บ้านทั่วๆไป ความจริงชุมชนแห่งนี้เพิ่งจะรวมตัวกันตั้งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเมื่อราวสามปีก่อน เมื่อพรมแดนจุดเชื่อมต่อทางด้านอื่นของแผ่นดินนิรนามประสบกับปัญหา จากวันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านเล็กๆที่เคยมีเพียงไม่กี่หลังคาเรือน ก็กลายเป็นเส้นเลือดสายใหม่ของผู้คนนอกพรมแดนตะวันตก และรู้จักกันในนามตลาดมืดหรือบ้านใหม่ มากกว่าจะเรียกขานว่าบ้านสคังตี้อันเป็นชื่อดั้งเดิม สินค้าทั้งหมดซึ่งมีวางขายกันที่นี่ เท่าที่ผมได้เห็นมันก็ไม่ใช่ข้าวของอันผิดทำนองคลองธรรมใดๆแต่มันคือเครื่องอุปโภคบริโภคจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน จำพวกข้าวสารอาหารแห้งสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้มากกว่า ถึงกระนั้นมันก็ถูกตราว่าเป็นสินค้าเถื่อนในความหมายของบางสถานะนิยาม และนั่นคือที่มาของคำว่าตลาดมืด ระหว่างที่พวกเรากำลังเก็บเกี่ยวกับทัศนียภาพภายในหมู่บ้านแห่งนี้อย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ความแปลกปลอมของคนแปลกหน้าอย่างเราก็ถูกค้นพบ ทั้งหมดจึงจำต้องกลับไปตั้งต้นเจรจากันที่ด่าน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ด่านรู้วัตถุประสงค์ว่า พวกเราเป็นแค่ผู้ผ่านทาง ซึ่งต้องการเพียงท่องเที่ยวแล้วก็ผ่านกลับออกไปอีกด้านหนึ่งของพรมแดนตรงอำเภอสังขละ บวกกับข้ออ้างที่ว่าเพื่อนเก่าอย่างผู้กองอยากจะพบลุงสุยชัยเพื่อเยี่ยมเยือนทักทายกันในฐานะสหายดั้งเดิม ทุกอย่างจึงดูง่ายกว่าที่คิด พร้อมกับยังได้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาเป็นผู้นำทาง เพราะลุงสุยชัยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านสคังตี้ แต่อยู่ในไร่ซึ่งลึกเข้าไปในดินแดนนิรนามอีกหลายสิบกิโลเมตร จากบ้านสคังตี้หรือตลาดมืด คณะของเราจึงมุ่งหน้าต่อไปตามเส้นทางสายเล็กๆซึ่งตัดผ่านป่าดิบอันร่มครึ้ม ตลอดสองข้างทางมีไม้ใหญ่สูงชะลูดให้เห็นอยู่ไม่ขาดระยะ ริมไหลทางบางช่วงมีลำรางไม้ไผ่ที่ต่อท่อส่งน้ำลงมาจากยอดเนิน เพื่อให้ผู้ผ่านทางได้หยุดแวะพักเหนื่อยดื่มกินหรือล้างหน้าล้างตากัน กว่าชั่วโมงครึ่งที่คณะของเราตัดลัดเลาะไปตามไหล่เขา จนข้ามมาอีกฟากของเทือกเขา บ้านแม่กะติ หมู่บ้านบนที่ราบริมชายเขาอันอุดมไปด้วยสวนมะพร้าวก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า และภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่นำทางคนนั้นก็สิ้นสุดลงเมื่อมาถึงด่านใหญ่ใจกลางหมู่บ้าน
วิธีเก็บมะพร้าวก็คือ เอามาตัด
แต่ที่นี่สถานภาพของพวกเราเริ่มเปลี่ยนแปลง คณะของเรา ไม่ได้รับการอนุญาตให้เดินทางต่อ จนกว่าจะได้รับคำอนุมัติยืนยันมาจากผู้ใหญ่ สิ่งนอกเหนือการคาดเดา มันมักจะเกิดขึ้นได้เสมอกับนักเดินทาง ครับ บันทึกหน้าต่อไป คือเหตุการณ์ระทึกนอกเหนือความคาดเดา ที่รายการส่องโลกได้บันทึกกลับมาฝากท่านผู้ชม โปรดติดตามเรื่องราวตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ